สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ เมื่อวานก็ได้เกริ่นนิดหน่อยว่าจะชวนดูหุ้นเวียดนามนะครับมาดูซิว่านักวิเคราะห์ฝรั่งมองไงนะฮะ เอามาจากเว็บไซต์ Simply Wall Street นะ ตัวไหนน่าสนใจแล้วก็มีอนาคตน่าสนใจแค่ไหนมาดูกันนะครับ นี่เป็น เว็บไซต์ Simply Wall Street นะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ใต้คลิปแล้วกันนะแต่เป็นลิงก์มาจาก reference จากผมนะฮะ เออ นี่เป็นหน้าของ Simply Wall Street ที่เขามีการวิเคราะห์หุ้นเวียดนามมาไว้แบบคร่าวๆนะ คือถ้าถ้าถ้าเป็น free plan นะครับว่า plan ไม่เสียเงินเนี่ยเขา ผมว่าก็คุ้มค่าสำหรับการดูแบบคร่าวๆนะ โดยเฉพาะภาพนี่ฮะเนี่ยภาพภาพคาบพลังเนี่ยผมว่ามีประโยชน์มากเลยนะ ดูคร่าวๆครับว่าตัวไหนน่าสนใจนะ ดูแล้วเนี่ย น่าสนใจ เยอะครับนะฮะเนี่ยตัวนี้อะไร วี เอช เอ็ม ครับ Win Homes อะไรเนี่ย บี ไอ ดี ก็น่าสนใจครับนะครับ คือดูดูตรงส่วนของ future นะเนี่ย future future ดี การเงินดีฮะ เนี่ยนะ future การเงินอยู่ตรงข้ามกัน อันนี้จะเป็น dividend ฮะ ฝั่งนี้ข้างบนจะเป็น value นะ ถ้าผมสนใจผมจะดูที่ future ครับ future ครับเนี่ย กับการเงินนะ คือถ้า future ดีและการเงินแข็งแกร่งนี่โอเคเลยฮะ เนี่ย บี ไอ ดี นะ Commercial อะไรเนี่ย Commercial Bank ฮะ Joint Joint Stock Commercial Bank นะฮะ อันนี้ ซี ที จี ก็น่าสนใจเวียดเวียดนาม Joint เอาอะไรวะ ไม่ใช่นี่วะ <laughs> เวียดนาม ซี ที จี แล้วกันครับ อ๋อ ชื่อชื่อมันซ้ำนี่วะ ซี ที จี นะ เอออันนี้ก็น่าสนใจ H เอช พี จี ฮะ อุ้ยตัวนี้เจ๋งมากเลยเว้ย เอฟ พี ที ครับ เอฟ พี ที น่าสนใจคลิกหน่อยดิ เป็นไง เอฟ พี ที Stock Overview เอฟ พี ที Cop เอ่อ เอฟ พี ที Stock Report ฮะ ยังไง Stock Report อ๋อ Provide ไอ ที and Telecommunication Product and Service in Vietnam โอ้ น่าจะเป็นประมาณ เอ เอส มันนั้นเนาะ ไอ ที and Telecommunication โอ้ อันนี้ก็แน่นอนฮะ ชัวร์แน่นอนฮะ Value ดีนะฮะ เออ วันมันลงมากไงใช่ไหมลงเวียดนามลงเยอะมากแล้วก็ ราคาลงสูงเลยโอ้ผมได้ดูเอ่อ เอ่ออะไรนะ เป็นบทความดรนิเวศท่านบอกว่าหุ้นเวียดนามเนี่ย คือ ยังไงแกก็ถือนะ คือแกถึงแม้ว่าราคาจะลงหนักแกก็ยังมองว่าเวียดนามยังมีโอกาสเติบโตผมเห็นด้วยนะ เพราะว่าอะไรครับ เวียดนามเนี่ย มันเหมือนไทยในยุคก่อนนะครับ ที่มันมีประชากรเป็นหนุ่มสาวเยอะฮะ นี่สำคัญนะ คือประชากรเป็นหนุ่มสาวนี่มันมันจะบอก บอกความก้าวหน้า บอกการเติบโตในอนาคตได้ เพราะมันการบริโภคเยอะไง คนทำงานเยอะเนี่ย เวียดนามจะเนี่ย เดี๋ยวก็แซงไทยครับ พูดง่ายๆ ไทยเนี่ย ไทยเป็น เป็นประเทศที่ตะวันตกดินนะฮะ แต่โชคดีอย่างไทยคือมัน เรามี เรามี location ที่ดีฮะ แต่ว่าเรื่องการเติบโตนั้นลืมไปฮะ <laughs> เวียดนามดีกว่าเยอะเนี่ย เนี่ย ถ้าใครสนใจหุ้นเวียดนามผมว่าจังหวะนี้ก็ยังเข้าซื้อที่ดีนะ หุ้นเวียดนามเพราะว่ามันลงมาเยอะ value มันดีฮะ หุ้น value เนี่ยนะ เอฟ พี ที แนะนำเลยนะฮะ เอฟ พี ที นะ อะไรอีก วี อาร์ อี ก็น่าสนใจครับนะฮะ วี อาร์ อี นี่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 ตัวเนี้ยตัวเนี้ยส่งเนี้ย ดับเบิลยู เอ็ม จี ครับดูนะ ดับเบิลยู เอ็ม จี W Mobile อ๋อเห็นไหม Mobile World Investment ก็น่าจะเกี่ยวข้องนี่ใช่ไหม อ๋อ iPhone for Phone Information Technical ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ เนี่ย ไม่รู้ดีครับ Health ใช้ได้ Future ก็พอใช้ได้ อาจจะอาจจะสู้ตัวเมื่อกี้ไม่ได้เนาะ ไอตัวเนี้ยไอตัว เอฟ พี ที เนี่ย เทพเลยเนาะหุ้นเทพเลยล่ะ วี เอ็น แอล ก็โอเคครับ วี เจ ซี ก็โอเคนะ พอใช้ได้นะครับ อ๋อเนี่ย เอส ที บี ครับ เอส ที บี หมุนข้าวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลองไปดูเองแล้วกัน เพราะว่าผมว่าถ้าคุณมีมีเป้าหมายในใจน่าจะสนุกนะฮะเนี่ย เค ดี เอช ก็โอเคนะ เค ดี เอช นี่ดูดีนะ เค ดี เอช เนี่ย เค ดี เอช Stock คางเดียน House Trading Future ใช้ได้ครับ ผมมี plan นะว่าจะไปเที่ยวเวียดนามหรือว่าดูจะเป็นยังไงนะเนี่ยว่าอยากจะดูบ้านเมืองเขาเป็นยังไงนะว่าเออเนี่ยอยากจะไปสักสองสามวันนะไปดูเมืองเขา ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวไปถึงไปยังไงผมจะ เอามาทำคลิปเล่าสู่กันฟังกับท่านละกันเนาะ Kinback City Development Holding ก็น่าสนใจนะ Kinback อะไร เอออันนี้เนี่ย พี วี เอส ครับนี่ตัวนี้ฮะ เอ็น แอล จี เนี่ย เอ็น แอล จี น้ำลอง Investment ทำบ้านแน่นอนนะ <laughs> ทำอสังหาริมทรัพย์แน่นอนนะใช่ไหม <laughs> Real Estate ใช่เลยนะ อะไรอีก พี วี ดี ก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยฮะ เอฟ อาร์ ที ก็น่าสนใจ ถ้าจะซื้อแบบดรนิเวศท่านคงจะดู value ครับ value ครับ นั่นแหละเนี่ยผมบอกเนี้ย คือดู value กับดู แต่ท่านดูเยอะนะ ดรนิเวศท่านดู value ท่านดู dividend นะ ท่านดู future นะ แล้วก็ดูการเงินท่านผมผมว่านะ ดรนิเวศท่านคงดูหุ้นที่มันกลมหมดเลยอะ <laughs> กลมเขียวหมดเลยอะถึงจะซื้อนะเนี่ยประมาณเนี้ยเออประมาณเนี้ยเอา ไม่ใช่ มันต้องฟิวมันต้อง perfect กว่านี้เนาะ แต่ผมว่านะ คือบางทีอ่ะมันก็ไม่มีหรอกหุ้นประเภทนั้นอ่ะเนี่ยแบบเนี้ยผมว่าพอได้เนี่ย P พี พี ซี เนี่ยผมว่าใช้ได้เลย พี พี ซี เนี่ยผมว่าเนี่ย ดูค่าพลังนะ valuation อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่า future เนี่ยใช้ได้ health เนี่ยการเงินดีนะ อันเนี้ย เอ่ออะไร ไอ เอ็ม พี ก็พอได้เนาะ อืมก็ไม่ค่อยมีแล้ว เดี๋ยวท่านดูแล้วกันไล่ดูแล้วกันท่านมีเวลาเนาะผมก็จะเอาว่าอัพสักเนี่ยห้าหกนาทีนี่แหละดูสั้นๆและเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านเนาะ เอาไปหาดูต่อเดี๋ยวให้ลิงก์ใต้คลิปแล้วกันครับท่านก็คลิกลิงก์ไปเนาะ แต่เป็นลิงก์ที่อ้างอ้างอิงผมจะ shorten มันนะผมทำให้มันสั้นแล้วก็ อ้างอิงจาก จากจากคลิปนี่แหละให้ท่านไปครับท่านผมจะได้รู้ว่ามีคน คนชมและคลิกเข้าไปกี่คนจะได้เป็นข้อมูลนะแล้วก็ จริงๆผมก็มีค่าคอมมิชชั่นจากมันด้วยนะ <laughs> ถ้าท่านถ้าท่านถ้าท่านมีการซื้อ plan ก็ผมอาจจะได้ค่าคอมมาแล้วก็อุ้ยนี่นี่นี่ นี่นี่โอ้ย แอล เอช จี แอล เอช จี โอ้โห future ดี dividend เนี่ยผมว่า นักเรียนนิเวศท่านอาจจะซื้อตัวนี้ก็ได้เนี่ยนะ ลองลองหัว เดี๋ยวมีโอกาสนะเดี๋ยวผมผมไปเวียดนามแน่นอนเดี๋ยวผมจะจะดูบ้านเมืองก็เป็นยังไงนะอยากไปจริงๆพัฒนาการเนี่ย แต่เท่าที่ดูคลิปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยข้ามถนนโคตรยากเลยนะมันน่ากลัวมันไม่มีสะพานลอยมันไม่จริงมันเนี่ยเดี๋ยวไปพิสูจน์ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเห็น มอเตอร์ไซค์เยอะกว่าจะข้ามได้เนี่ยนะชีวิตลำบากเหลือเกินเนี่ย ผมคง เดินวนอยู่ในซีกเดียวซีกเดียวโรงแรม <laughs> แล้วก็หาร้านกาแฟหาข้าวกินแล้วเดินกลับโรงแรมมาดูท่าทางกันนะ <laughs> แต่ น่าสนใจครับน่าไปเที่ยวว่าบ้านเมืองเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะ ว่าที่ ผู้นำอาเซียนนะเวียดนามผมว่านะ ก็เป็นไอเดียเนาะเดี๋ยวให้ลิงก์ใต้คลิปแล้วกันท่านสนใจก็ลองไปดูนะ อ่านี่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  นี่เท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ